สนับสนุนโดย กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอาเซียน+6 ค่ะ รายการที่ทำคุณผู้ชมนั้นรู้เขารู้เราเท่าทันอาเซียนกับดิฉันทิพย์รุ่งสิริเมธากุลค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาพบกับสาระดีๆนะคะ อีกเช่นเคยค่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะคะยังต่างประเทศค่ะ ว่าจะมีวิธีการเริ่มต้นอย่างไรทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะคะ โดยที่เราจะมีแขกรับเชิญนะคะ ซึ่งเป็นผู้ประกอบการค่ะที่ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ต่างๆ มากมายนะคะ มาร่วมแชร์ประสบการณ์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาพบกับสกู๊ปพิเศษค่ะ ประวัติความเป็นมาของประเทศอินโดนีเซียนั้นว่าเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ
ประเทศอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับ 4 ของโลก และยังเป็นประเทศหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย ประเทศอินโดนีเซียประกอบไปด้วยหมู่เกาะน้อยใหญ่มากกว่า 17,508 เกาะ รวมอยู่ในพื้นที่ 4 ส่วน ได้แก่ หมู่เกาะซุนดาใหญ่ ประกอบด้วยเกาะชวา เกาะสุมาตรา เกาะบอร์เนียว และเกาะสุราเวสี ส่วนที่ 2 เป็นหมู่เกาะซุนดาน้อย ประกอบด้วยหมู่เกาะเล็กๆที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกของเกาะชวา มีเกาะบาหลี เกาะรอนบอม เกาะซุนดาวา เกาะซุนดาฟอเรส และเกาะติมอร์ ส่วนถัดมาคือหมู่เกาะมาบุกุ หรือหมู่เกาะเครื่องเทศ ตั้งอยู่ระหว่างเกาะสุดาเวสี และเกาะอีเลียจายา บนเกาะนิวกินี และพื้นที่ส่วนสุดท้ายก็คืออีเรียนจายา ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของปากัวนิวกินี ประเทศอินโดนีเซียนี้ตั้งอยู่บนเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดีย และเป็นสะพานเชื่อมระหว่างทวีปเอเชียและทวีปออสเตรเลีย ทำให้ประเทศอินโดนีเซียสามารถควบคุมเส้นทางการติดต่อระหว่างมหาสมุทรทั้งสองผ่านช่องแคบที่สำคัญต่างๆ ได้แก่ช่องแคบมะละกา ช่องแคบซุนดา และช่องแคนรอนดอม ซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันจากตะวันออกกลางมายังภูมิภาคในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียตะวันตก คำว่าประเทศอินโดนีเซียนั้นมาจากภาษากรีกสองคำก็คือคำว่าอินดอสซึ่งแปลว่าอินเดียตะวันออก กับคำว่ามีซอสซึ่งแปลว่าเกาะซึ่งรวมกันแล้วแปลว่าหมู่เกาะอินเดียตะวันออกนั่นเอง นอกจากประเทศอินโดนีเซียจะเป็นประเทศที่มีประชากรมากแล้ว ยังเป็นประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติมากอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นความอุดมสมบูรณ์ของแร่ธาตุ น้ำมันป่าไม้ ทรัพยากรทางการเกษตร มีภาษาต่างๆที่ใช้อยู่รวมมากกว่า 250 ภาษา แต่ภาษาที่ใช้เป็นภาษาทางการมีเพียงภาษาเดียวก็คือ ภาษาอินโดนีเซียบาฮาซา ซึ่งมีรากเหง้าของภาษามาจากภาษามาเล และเนื่องจากความหลากหลายในประเทศอินโดนีเซียนี้ทำให้เกิดคำขวัญประจำชาติที่ว่า เอกภาพบนความแตกต่าง ปัจจุบันนี้ประเทศอินโดนีเซียมีเมืองสำคัญทางด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอยู่หลายเมือง เช่นกรุงจาการ์ตา หรือในอดีตเรียกปัญจาเวีย เป็นเมืองหลวงและเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซีย ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลด้านตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะชวา มีพื้นที่กว่า 650 ตารางกิโลเมตร และมีประชากร 10 ล้านคน เป็นศูนย์กลางทั้งด้านการปกครองและเศรษฐกิจของประเทศ เป็นเมืองที่วุ่นวายใจกลางเมืองเรียงรายด้วยอาคารสูง กระจกและเหล็กกล้าที่อยู่บนอาคารนั้นสะท้อนแสงระยิบระยับ บางแห่งเป็นอาคารที่น่าสนใจที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศก็คือเมืองสุราบายา ตั้งอยู่บนเกาะชวา มีทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญก็คือหินชอล์ก ทำให้เมืองนี้มีชื่อเสียงทางด้านอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ อีกทั้งยังมีหินอ่อนน้ำมันและเกลือ ส่วนเมืองที่เป็นศูนย์กลางทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมนั้นได้แก่ เมืองยอกจาการ์ตา เพราะเป็นที่ตั้งของเจดีย์บรมพุทโธ พุทธสถานที่มีชื่อเสียงและสำคัญยิ่งแห่งหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงหมู่เกาะวิหารฮินดูโบราณ ปรางมานัง และอีกหนึ่งเกาะที่มีความสวยงามโดยธรรมชาติที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวกับวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งได้สืบทอดกันต่อมาเป็นเวลานับพันปีก็คือเกาะบาหลี ที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเป็นจำนวนมาก เช่น วัดและวัง ซึ่งมีความโดดเด่นทางสถาปัตยกรรม รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ชายหาดที่สวยงามและขาวสะอาด รวมถึงผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ และการดำเนินชีวิตของคนบาหลีด้วยวิธีการกสิกรรมแบบดั้งเดิม และด้วยเหตุนี้ทำให้บาหลีกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทั่วโลกรู้จัก และคนบาหลียังเป็นคนซื่อสัตย์ใจดีและยิ้มง่าย และเชื่อในเรื่องเวรกรรม บาปบุญ ในด้านศาสนาเมื่อครั้งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วประมาณ 300 ปี พระเจ้าอโศกมหาราชได้ส่งพระเสนะและพระอุตระเป็นสังฆทูตทางศาสนา เดินทางข้ามมหาสมุทรอินเดียเข้ามายังประเทศที่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศอินโดนีเซีย โดยอาศัยเรือสินค้าของพ่อค้าชาวอินเดียที่เดินทางมาค้าขายนั้น เข้ามายังดินแดนสุวรรณภูมิเป็นครั้งแรก ภารกิจหลักก็คือการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในพื้นที่แหลมมลายู สุวรรณภูมิ และอินโดจีน ประเทศอินโดนีเซียในอดีตนั้นมีอาณาเขตครอบคลุมแหลมมลายู เกาะชวา เกาะสุมาตรา ช่องแคบมะละกา ช่องแคบซุนดา และบริเวณภาคใต้ของประเทศไทย รวมเรียกอาณาจักรศรีวิชัย อาณาจักรศรีวิชัยเป็นอาณาจักรที่นับถือพุทธศาสนานิกายมหายานอย่างแพร่หลาย โดยพบหลักฐานทางโบราณคดีจำนวนมาก จากบันทึกการเดินทางของสมณะอี้จิงที่ได้จารึกผ่านมาทางเกาะสุมาตราในพุทธศักราชที่ 1214 ในระหว่างเดินทางไปประเทศอินเดีย ท่านได้เล่าถึงอาณาจักรศรีวิชัยว่า เมืองนี้มีพระสงฆ์มากกว่า 1,000 รูป พระวินัยและพิธีสงฆ์เหมือนกับที่ประเทศอินเดีย ท่านอยู่ศึกษาไวยากรณ์สันสกฤตที่อาณาจักรศรีวิชัยกว่า 6 เดือน ก่อนเดินทางไปประเทศอินเดีย ในตอนขากลับจากประเทศอินเดียได้ใช้เวลาแปลพระคัมภีร์จากภาษาสันสกฤตเป็นภาษาจีนอีก 4 ปี ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเมืองศรีวิชัยเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนานิกายมหายาน รวมทั้งมีหลักฐานให้เชื่อได้ว่าอาณาจักรแห่งพุทธศาสนามีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองปานีมันเกาะสุมาตราแห่งนี้นั่นเอง อนุสาวรีย์แห่งความยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนายุคศรีวิชัยในแผ่นดินอินโดนีเซียนั่นก็คือ เจดีย์บูโรบูดู หรือเจดีย์บรมพุทโธ ณ ใจกลางเกาะชวา และอนุสาวรีย์แห่งความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนายุคศรีวิชัยบนพื้นแผ่นดินไทยก็คือ พระบรมธาตุไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี จากบันทึกประวัติศาสตร์การสร้างเจดีย์บรมพุทโธได้บันทึกไว้ว่าการเฉลิมฉลองของพระพุทธศาสนาของเจ้าวิษณุกษัตริย์ราชวงศ์ไซเลนทระ แห่งยุคศรีวิชัย มีการสร้างปราสาทอิฐ 8 ปราสาท เพื่อประดิษฐานพระพุทธรูป พระโพธิสัตว์ และพระเกียรตินี้เลื่องลือขจรกระจายไปทั่วทะเลใต้และประเทศต่างๆ กิตติศัพท์ของพระองค์ทราบถึงพระอาจารย์ของท่านนามว่าพระกรุณาอาจารย์จากแคว้นเบงกอลประเทศอินเดีย จึงได้เดินทางมาเฝ้าพระเจ้าวิษณุและเสนอความเห็นว่าการสร้างบารมีขนาดใหญ่จะต้องไปสร้างพุทธสถานศิลาขนาดใหญ่เพื่อเป็นศูนย์กลางเผยแพร่พระศาสนา มีภูเขาหินลูกหนึ่งเป็นสถานที่อันเหมาะสมแวดล้อมด้วยมหาสมุทรอยู่ใจกลางเกาะชวาเมื่อสร้างเสร็จแล้วเจดีย์นั้นจะดูเหมือนดอกบัวอันเป็นเครื่องหมายแห่งพระพุทธศาสนากำลังเบิกบานลอยอยู่เหนือทะเลสาบนั่นเอง
ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นไงกันบ้างคะเมื่อสักครู่นี้นะคะบรรยากาศของประเทศอินโดนีเซียค่ะ เราจะได้เห็นแล้วนะคะว่ามีประชากรเยอะเป็นอันดับ 4 ของโลกค่ะ ใครคิดที่จะไปทำธุรกิจกับประเทศนี้นะคะน่าลุ้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไปได้สวยแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆนะคะ ให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามค่ะ ตอนนี้เราพักสักครู่ก่อนค่ะ